เทสลาเนี่ยเป็นอัจฉริยะนะเป็นชาวพุทธนะแล้วเก่งมาก นะ และเรียนพวกนี้ฮะ จะเรียนได้น้อยกว่าท่านวัดไปซ้ำ เรื่องสเปกตรัมมันนี่เรื่องจริงเพราะท่านวัดเดี๋ยวจะลงลึกเรื่องของสเปกตรัมและก็ผู้ที่จะสอนเรื่องเกี่ยวกับ Sound and Frequency เนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอันดับหนึ่งโซปราโนของเขาชนะเลิศโลกเลยนะ ทางด้านของ Sound and Frequency โดยเฉพาะเป็นคนไทยเป็นอาจารย์สอนของจุฬาด้วย อืมนี่ไงเพราะฉะนั้นเราสามปีนะกว่าจะ convince ก็ได้นะ เพราะว่าเขามึนน่ะมันจะไปลงกันได้ยังไงนะโมงนะโมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปลงเกี่ยวกับธาตุได้ยังไง เดี๋ยวคุณจะได้เห็นและจะ Amazing ที่สุดแต่นี้ยังไม่พูดถึงเพราะมันอยู่ในช่วงลิขสิทธิ์ แต่ว่าเวลาสอนนั่นนะคุณเป็นชุดแรกของโลกที่จะได้เรียนในปีนี้ และฉันก็จะมา สรุปให้ดูว่ามันเป็นยังไง ในภาษาของเราเพราะบางทีแกอธิบาย เรื่องดนตรีฉันก็เลยไม่เป็นนะเออ เป็นอย่างเดียวตีกลองเพลงตุ้ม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 มานะขึ้นเสียงแน่นอนเลยเดี๋ยวบ้านในฉันข้าวอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าตีละครั้งเงี้ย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 เนี่ยตอนเย็นพระสวดมนต์ ที่จริงแล้วเนี่ยเราเหลือแค่นั้นนะเป็นที่ระลึกนะ เป็นที่ระลึกเหลือแค่นั้นนะ เพราะมันมีมากกว่านั้นเรามีทั้งมโหระทึก ทุกวันนี้มีคนตีมโหระทึกเป็นที่ไหนล่ะ คุณเคยเห็นกองมโหระทึกใช่ไหมที่เป็นโลหะ เขามีสูตรหล่อด้วยนะทุกวันนี้ทำไม่ได้นะ ตีก็ไม่ดังนะเออ เนี่ยมันทุกอย่างมันจะมี ทรายของมันโดยเฉพาะ เราไม่รู้ไงเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ทำยังไง เทวดาทำนะ คุณก็ถามดิตอนนี้ก็ไม่รู้ภาษา ผมว่าไม่รู้ภาษาหลวงหลวงไม่ไหวอ่ะหลวงพ่อเจอมหาสมัยเข้าไปนี่ก็เดี้ยงแล้วเดี้ยงไม่พอเลยยังมีโอ้โหอะไรรัตนสูตรโอ้โหแล้วต้องการสัมมาโตสัมมาโตไปแล้วโอ้ช้าอีกเรียกปยาเทวตาโอ้สองสามชั่วโมงหนูไม่ต้องการแล้วสลบ ตอนแรกก็ฮิตแล้วสองวันพอวันที่สามนั่งง่อยเลย พอวันที่สี่สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ ใช่ไหมรู้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้พระพุทธเจ้าเนี่ย บอกกับพระอนุรุทธะพระอนุรุทธะ ฉันจะแต่งงานอยู่แล้ว ก็เดินตามเห็นพระเจ้ามาก็ถือบาตรไงพระเจ้าส่งบาตรให้ ท่านก็เดินตามในที่สุดไปบวช แต่ถ้าจะแต่งงานนะสวยด้วยนะ คู่หมั้นของท่านที่จะแต่งอ่ะ ปรากฏมาก็ตั้งใจปฏิบัติโอ้โหเช้ายันเย็นเย็นยันเช้าโอ้โหตลอดไม่ได้เลยเลย บอกโอ้บอกไม่เอาแล้วสึกดีกว่า พระอนุรุทธะน่ะบอกไม่เอาแล้วสึกดีกว่าทำมากเกิน พระเจ้าเข้ามาเลยบอกเธอ อนุรุทธะตถาคตก็เป็นอย่างเธอนี่แหละ ไม่ได้ให้ทำอย่างนี้ ข้ามเคร่งเกินไป ตั้งใจเกินไป